สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำ สูตร10ล่าง2สูตรนะครับมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับฟังให้ดีนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับงวดที่ผ่านมานั้นไม่ทำให้ผิดหวังนะครับชนแล้วมานะครับ10ล่าง2สูตรชนแล้วมานะครับ ไม่ทำให้ผิดหวัง งวดนี้ ลุงเนียงจึงได้นำมาลง อีกครั้งเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ติดตามต่อนะครับ ก็ ลองมาติดตามดูนะครับว่าสูตรนี้จะได้เลขที่ถูกอกถูกใจท่านผู้ชมหรือไม่นะครับ เราก็ มาดูมาชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่กดไลค์ ให้ลุงเนียงนะครับ ส่วนท่านที่ไม่ได้กด ก็ลุงเนียงขอ กำลังใจจากท่านด้วยนะครับ ก็ขอแค่เพียงกดไลค์ให้กับลุงเนียงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ หาสูตรดีๆมาให้ท่านผู้ชม ได้พิจารณาเป็นแนวทางนะครับ เอาละครับสำหรับ คลิปนี้ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันนะครับ2สูตร นะครับ10ล่างนะครับปักหลัก10ล่างนะครับไม่เกี่ยวกับ หลักอื่นนะครับต้องหลัก10ล่างเท่านั้นนะครับ หลัก10ล่าง2สูตร ชนแล้วมานะครับ ก็มาดูนะครับ งวดแรกนะครับวิธีการคำนวณ ก็ ใช้หลักแสน2ครั้งบวก หลักร้อย4ครั้งแล้วก็บวกกับหลัก10ล่าง3ครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้บวก1บวก1นะครับ สูตรที่2นะครับ ใช้ หลัก10บน4ครั้งนะครับ บวกกับหลักร้อย หน้าครั้งที่2นะครับ หน้าครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็บวกกับ1คงที่ นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นก็ให้บวก1บวก1เช่นกันนะครับ เช่นนะครับ4 2ครั้งก็คือ8 5 4ครั้งก็คือ0 8 3ครั้งก็คือ4นะครับ8บวก0ได้8 8บวก4ได้12นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4นะครับ สูตรที่2นะครับ0 4ครั้งก็ได้0เหมือนเดิมนะครับ0บวก9ได้9 9บวก1ก็ได้10ก็คือ0นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0บวก1ก็ได้1บวก1บวก1ได้2นะครับ2สูตรชนกันที่เลข2นะครับต่อมา2ตัวล่างก็ออก2 1นะครับ2 1หลัก10ก็คือ2ก็เข้าที่เลข2นะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่1 3 2ครั้งก็คือ6 3 4ครั้งก็คือ2 2 3ครั้งก็คือ6นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก6ก็เป็น14นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4 4บวก1ได้5 5บวก1ก็ได้6นะครับ ต่อมาสูตรที่2 3 4ครั้งก็คือ2นะครับ2บวก0ได้2 2บวก1ก็ได้3นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก1ได้4 4บวก1ก็ได้5นะครับ2สูตรชนกันที่ เลข4แล้วก็เลข5นะครับ ชน2ตัวนะครับต่อมา2ตัวล่างก็ออก4 6นะครับ4 6หลัก10ก็คือ4ก็เข้าที่เลข4นะครับ งวดต่อมาสูตรที่1นะครับ4 2ครั้งก็คือ8 0 4ครั้งก็คือ0นะครับ4 3ครั้งก็คือ2 8บวก0ได้8 8บวก2ได้10นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0 0บวก1ได้1 1บวก1ก็ได้2นะครับ ต่อมาสูตรที่2 4 4ครั้งก็คือ6นะครับ4 4 16นะครับ6บวก5เป็น11 11บวก1ก็เป็น12นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2 2บวก1ได้3 3บวก1ก็ได้4นะครับ 2สูตรชนกันที่เลข2นะครับชนกันที่เลข2ตัวอื่นไม่ชนนะครับ ต่อมา2ตัวล่างก็ออก28นะครับ28ก็ หลัก10ก็คือ2ก็เข้าที่เลข2นะครับ งวดต่อมานะครับ0 2ครั้งก็คือ0 8 4ครั้ง8 4 32 32ก็ได้2นะครับ2 3ครั้งก็คือ6นะครับ0บวก2ได้2 2บวก6ก็ได้8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8 8บวก1ได้9 9บวก1ก็ได้0นะครับ สูตรที่2นะครับ6 4ครั้งก็คือ4นะครับ4บวก2ก็เป็น6 6บวก1ก็เป็น7นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7 7บวก1ได้8 8บวก1ก็ได้9นะครับ2สูตรชนกันที่เลข8แล้วก็เลข9นะครับชนกัน2ตัวนะครับ ชน8กับชน9นะครับ งวดต่อมานะครับ ชน8กับชน9ก็ต่อมา2ตัวล่างก็ออก94นะครับหลัก10ก็คือ9ก็เข้าที่เลข9นะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับ สูตรที่1 1 2ครั้งก็คือ2 6 4ครั้งก็คือ4นะครับ9 3ครั้งก็คือ7 2บวก4เป็น6 6บวก7ก็เป็น13นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก1ได้4 4บวก1ก็ได้5นะครับ ต่อมาสูตรที่2 0 4ครั้งก็คือ0นะครับ0บวก2ได้2 2บวก1ก็ได้3นะครับ3บวก1ก็ได้4 4บวก1ก็ได้5นะครับชนกัน3ตัวนะครับชนทั้ง3 4แล้วก็5นะครับชนกัน3ตัวเลยนะครับต่อมา2ตัวล่างก็ออก3 7นะครับหลัก10ก็คือ3นะครับ ก็เข้าที่เลข3นะครับ งวดต่อมางวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ สูตรที่1นะครับ6 2ครั้งก็คือ2 6 4ครั้งก็คือ4 3 3ครั้งก็คือ9นะครับ2บวก4เป็น6 6บวก5บวก9ก็เป็น15นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5 5บวก1ได้6 6บวก1ก็ได้7นะครับ ต่อมาสูตรที่2 6 4ครั้งก็คือ4 4บวก9เป็น13 13บวก1ก็เป็น14นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4 4บวก1ก็ได้5 5บวก1ก็ได้6นะครับ 2สูตรชนกันที่ 5 และก็ 6 นะครับชนกัน 2 ตัวนะครับชนกัน 2 ตัวคือ 5 กับ 6 นะครับ ต่อมา 2 ตัวล่างก็ออก งวดที่ผ่านมาออกอะไรครับ ออก 59 นะครับ 59 หลัก 10 ก็คือ 5 นะครับก็เข้าที่เลข 5 นะครับ ก็ยัง มาตามนัดนะครับก็ยังไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ทีนี้มาดู งวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่ 16 เดือน ตุลาคม 2567 นะครับ มาบวกกันเลยมาคำนวณกันเลยนะครับ7 2 ครั้ง7 2 14 ก็ได้ 4 นะครับ 6 4 ครั้ง 6 4 24 ก็ได้ 4 นะครับ 5 3 ครั้ง 5 3 15 ก็ได้ 5 นะครับ4บวก4เป็น 8 8บวก5เป็น 13 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 3 3บวก1ก็ได้ 4 4บวก1ก็ได้ 5 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 6 4 ครั้ง 6 4 24 ก็ได้ 4 นะครับ4บวก8เป็น 12 12บวก1ก็เป็น 13 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 3 3บวก1ก็ได้ 4 4บวก1ก็ได้ 5 นะครับ 2 สูตร ชนกันทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ชนกันที่ ทั้ง 3 4 5 ชนกันหมดทั้ง 3 ตัวนะครับชน 3 4 5 นะครับ ชนกันทั้ง 3 ตัวนะครับ 3 ชน 3 4 ก็ชน 4 5 ก็ชน 5 นะครับ ทีนี้ ก็มารอลุ้นกันนะครับ 3 ตัวนี้ ตัวไหนจะมานะครับ 3 ตัวนี้ตัวไหนจะมาซึ่งเป็น หลัก 10 ล่างนะครับหลัก 10 ล่างงวดนี้ 3 จะมาหรือ 4 จะมาหรือ 5 จะมาอีกนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนั้นลองนำไปพิจารณาดูนะครับ แล้วก็รอสรุปนะครับ รอสรุป 2 ตัวล่างนะครับ ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าตัวไหนจะมาบ้างนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ